ยูโร60แรงนะครับ ตัวนี้โฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัวรถใบดัน ราคามีเล่มทะเบียนนะครับ ตัวนี้ราคา 155,000 บาทนะครับ ตัวเล่มไอตัวรถกับใบดัน ครับ ไฮดรอลิกเร็วนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ ฐาน หางหลังก็ยกได้ปกตินะครับ ขายตัวรถใบดัน 155,000 บาทนะครับ ตามสภาพนะครับตอนนี้ เครื่องก็สตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าหลวม ตัวใหญ่ๆละ90 แรงม้านะครับ ตัวนี้ ใหญ่กว่าฟอร์ดอีกนะครับ คันนี้ก็ขายนะครับ200,000ฟอร์ด 6,600 ตัวเต็มนะครับ 239,000 บาท คันนี้เอาไปฟิตเครื่องเล็กน้อยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ราคาเบาๆ 155,000 บาทนะครับ ไม่รวมจัดส่งนะครับ ยูโร90 แรงนะครับตัวนี้ ดูรอบคันกันดูนะครับ เพลาปั่นPTO ใช้งานได้นะครับ ซีลล้อหลังไม่รั่วนะครับก็มีน้ำมัน ไฮดรอลิกอาจจะรั่วจากพวกตามสายนะครับกระบอกช่วยยกบ้างนะครับ มีกระบอกช่วยยก2ตัวนะครับ ยางก็พอใช้งานได้นะครับยางหลัง ขอบ30เท่ากับรถฟอร์ดนะครับ ข้างหน้านี่จะเป็น12 14 24นะครับ เครื่องมีไอระบายแล้วนะครับ เครื่องเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ น้ำไม่ดำนะครับ แต่ว่าเครื่องหลวมพอประมาณ มีไอระบายแล้วนะครับ ผมลองขับให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็น control ใบมีดนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นเร็วนะครับ control หางนะครับ เกียร์ ตัวนี้จะเป็นถอยหลังนะครับ ดึงมาทางนี้ถอยหลัง นี้เป็น1 2 3 4นะครับ วางหางนะครับ หน้านะครับ ก็ยังพอไหวนะครับ ก็ยังพอมีแรงดันได้อยู่นะครับ เครื่องก็ติดง่ายดีนะติดง่ายอยู่นะครับแต่ว่าเครื่องหลวมแล้วนะครับ ใครซื้อไปเอาไปซ่อมสักหน่อยนะครับคันใหญ่ๆ ราคาเบาๆนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-0876581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับยูโร 90 แรงม้านะครับตัวนี้มีเล่มทะเบียนครบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ